อืมหอมมากทีเดียวครับปกติแล้วนะครับเพสโต้เราจะใช้ใบเบซิลหรือโหระพาอิตาเลียนนะครับเป็นส่วนประกอบหลักแต่สูตรเนี้ยเราลองเปลี่ยนมาให้มีกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นนะครับโดยการใช้ใบชิโสะครับใบชิโสะนะครับเป็นสมุนไพรของญี่ปุ่นนะครับมีกลิ่นหอมสดชื่นมีรสชาติหวานอ่อนๆขมที่ปลายลิ้นนะครับแล้วก็เผ็ดเล็กน้อยคนญี่ปุ่นนิยมนะครับเสิร์ฟมากับซูชิซาชิมิหรือเอามาเป็นส่วนประกอบในการทำสลัดทำน้ำสลัดวันนี้เราจะนำมาเป็นส่วนประกอบในการทำเพสโต้นะครับเสิร์ฟมากับเส้น Fusilli ครับเราจะนำใบชิโสะนะครับไปต้มในน้ำเดือดจัดประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับหลังจากนั้นก็นำมาแช่ในน้ำเย็นจัดครับซับน้ำให้แห้งดีครับการที่เรานำไปต้มก่อนนะครับเพื่อให้เพสโต้ของเราเวลาที่ทำเสร็จแล้วนะครับสีของเขาไม่เปลี่ยนสีไม่คล้ำนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำไปปั่นกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์กระเทียมน้ำมันมะกอกใส่ลงในเครื่องบดสับเดินเครื่องครับ วันนี้นะครับพลเลือก Agnesi Fusilli หมายเลข เจ็ดสิบแปด นะครับลักษณะตัวเส้นของเขาจะเป็นเกลียวใหญ่นะครับเวลาที่เราไปคลุกเคล้ากับเพสโต้เนี่ยเขาจะจับตัวซอสได้อย่างดีเวลารับประทานนะครับบอกได้เลยว่าอร่อยเต็มคำครับ เราไม่จำเป็นต้องนำเพสโต้ไปตั้งไฟนะครับเรานำน้ำต้มเส้นนะครับลงไปเจือจางเพสโต้ที่เราทำไว้เล็กน้อยนะครับแล้วก็ตักเส้นร้อนๆไม่ต้องล้างผ่านน้ำนะครับใส่ตามลงไปได้เลยทันทีคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วเราก็ลองชิมนะครับถ้าเราต้องการจะปรับรสด้วยเกลือพริกไทยก็สามารถทำได้ในตอนนี้ครับ และนี่ก็คืออีกรสชาติของเพสโต้ที่มาพร้อมกับกลิ่นอายร่วมสมัยสไตล์ญี่ปุ่นนะครับแต่อย่าลืมนะครับเมนูจานพาสต้าถ้าเส้นไม่ดีอร่อยไม่ได้ครับเลือกใช้พาสต้าคุณภาพจากอิตาลีเลือก Agnesi ครับ